คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
ครับไม่ได้ผมปลุกเสกเองก็ได้
ไม่
<laughs>
พี่คะ
ลงยาหลังเยอะมาก
โค้ดนะคะพี่โค้ด number 1นะคะพี่ขามันเป็นเลขสวยและเป็นเลขมงคลความหมายดีมากพี่
ท่านให้หวยมาสี่งวดติดอ่ะ
เดี๋ยวนะ ถูกไหม
ถูก
โอ้โหพี่ที่ปลุกเสกนะคือจะต้องได้ยินเสียงไก่แจ้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนลูกสาวผมด้วยนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่ค่ะ
ฮะเอาเจ๊สวัสดีครับ
นู่นเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊
อ้าวสวัสดีค่ะ
นู่นสวัสดีคนนู้น
อันนี้ช่าง
อ๋อ หมดยัง
ได้3 วันให้รอด
ใส่ได้ไหมพี่ใส่ให้
กลัวมันจะกลัวอย่างเดียวเรากลัวติดนม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชายหน้าดำหุ่นหมีแล้วแต่หนึ่ง ชาแนล วันนี้เราก็เดินทางมาที่ไม่ใช่สิ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ
อืม
เท้าความ
อืม
เนาะก่อนค่อยคุยเรื่องอื่นกันนะครับเอ๋เนี่ยกับผมเนี่ยตั้งแต่ป.4
ค่ะ
เนาะ
ปสี่ค่ะ
แต่เราจำได้อยู่นะตอนอยู่ประถม
เราจำไม่ได้ว่าหนึ่งหล่อขึ้น
โอ้ย คืออย่างนี้ อย่างที่บอกไว้นะครับอย่างที่เล่าให้พวกเพื่อนๆฟังเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยเอ๋เขาจะหน้าตาน่ารัก
ดรัมเมเยอร์
จำไม่ได้แล้วดรัมเมเยอร์ใช่ไหมถือกระทา
คารา
อะไรประมาณนั้นนะครับก็ต่างคนต่างโตเนาะต่างคนต่างมีต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน
ใช่ค่ะ
นะครับเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อย ก็ระยะเวลาตั้งแต่ป.4 10 ขวบ34 ปี เราเคยเจอกันครั้งหนึ่งเมื่อ5 ปีที่แล้วเนาะ
5 ปีที่แล้วที่
อันนี้ครั้งที่2ตอนนี้เอ๋ประกอบอาชีพอะไรฮะ
ก็ทำธุรกิจ trading ด้วยซื้อมาขายไปก็ขายพวกเหล็กเคมีภัณฑ์เกี่ยวกับก่อสร้าง
อ๋อเมื่อตอน5 ปีที่แล้วเราเคยคุยเรื่องนี้กัน
ใช่ ใช่
ใช่ไหมแต่ครั้นี้ที่เรามาเนี่ยเราเห็นเอ๋ เราไม่เข้าใจเรื่องนี้
ทำ อันนี้เป็นคือ
จริงๆผู้ชายก็ทำไหมเหรอ
ไม่จริงๆผู้ชายทำบังเอิญเพื่อนเพื่อนที่รู้จักกันเขาเป็นผู้สร้างผู้สร้างนี่หมายถึงว่าเขามีโรงงานปั๊มพระ
อ่า อืม อ๋อ
มีโรงงานปั๊มพระแล้วเราก็เห็นว่าเขาบอกว่าธุรกิจเกี่ยวกับพระเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆมันเหมือนหุ้นด้วยความศรัทธาด้วย
อือหือ
หลายๆอย่างก็ลองบอกว่าพี่เอ๋ลองไปเรียนงานลงยาพระดีไหมพอดีมีน้องนี่น้องน้องทั้งคู่เลยนะ
อ้าวน้องอะไรลืมบอกเลย
อันนี้แนะนำ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะน้องเบียร์นะคะน้อง
น้องอินดี้
น้องเบียร์
เบียร์นะคะสวัสดีนะคะ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะน้องแอนนะคะ
น้องแอนกับน้องเบียร์นี่ก็คือเป็นน้องของเอ๋อีกทีนึง
น้องของใช่น้องเลยอ่ะลูกพี่ลูกน้องกัน
จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนลูกสาวผมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เสียดายจัง
เรียน
อ่ะแล้วสองคนที่เอามาช่วยทำอะไรเอาช่วยทำอะไร
ก็เดิมทีพอเพื่อนบอกว่าเอ้ยมาลงยาพระเพื่อนเพื่อนปั๊มพระด้วยแล้วก็เราก็เลยมาขอมาศึกษาเกี่ยวกับพระว่าคือมาแนวทางนี้คือยังไงก็เลยพาน้องเขาไปศึกษาด้วยไปแบบเกี่ยวกับงานลงยาปรากฏว่าน้องเขาหัวแบบหัวโอเคอะพอไปลงยาไปเรียนประมาณเดือนหนึ่งเราก็เลย
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าเพื่อนบอกว่าเขามีงานให้ตลอดคืองานลงยาเนี่ยเขาปกติเขาไปจ้างที่จังหวัดนครสวรรค์มั่งระยองมั่งเราก็เลยมาทำเหมือนจะเป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่งว่า
อืม ย่อยๆอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรับงานนอกได้
อือฮึ
ทีนี้ก็เลยมารับคนแล้วก็ให้เขาเป็นผู้จัดการให้แล้วก็สอนอะไรอย่างเงี้ยทำธุรกิจตรงนี้แล้วก็สองก็คือไลฟ์พระด้วย
อืม อ่ะพูดถึงไลฟ์พระแอบส่องเมื่อกี้
อืม อืม
พูดเก่งมาก
ใช่
น้องเบลพูดเก่งมากพูดเก่งมาก
เพิ่งฝึกด้วยนะ อันนี้ไลฟ์ได้ถึงอาทิตย์ยัง
ทั้งสองคนเลยพูดเก่งมาก
เข้า2 อาทิตย์ค่ะ
ใช่
เอ๋เราสังเกตดูนะไม่ว่าจะเพจต่างๆที่เขาไลฟ์แล้วคนดูเยอะๆเนี่ยไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่อะไร
ใช่ไหม ไม่ต้องใส่แว่นไม่ต้องใส่แว่นไม่ต้องใส่แว่น
ตกใจไม่ต้องใส่นะ
แต่อันนี้คือไม่ใส่แมสไม่ดราม่ากันใช่ไหม
ไม่ดราม่าไม่ดราม่าก็พวกเราฉีดครบยัง
ครบ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว
ค่ะ
ครบแล้วนะ
ครบเข็มเรียบร้อยค่ะ
แหย่จมูกแล้ว
คือเรา ไม่ในเมื่อไม่ใช่สิ
อะไรคะ
ฉีดยาอย่าจมูกทำไมอะ
เอาก็
ก็หมายถึงแล้วก็ตรวจไง
ตรวจไง
อ๋อแต่ละวันทุกวันทุกวัน
เออ
แต่พวกพี่เนี่ยก็คือพวกพ่อสิ
ตรวจ หรือพวกบอก
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ขอพี่วันหนึ่ง นะ
พี่หนึ่งก็ได้ค่ะ
ขอเป็นพี่วันหนึ่ง
เออ
ก็ทุกคนก็ฉีดยาหมดแล้วแหละ
ใช่ทุกคนฉีดยาครบหมดแล้วนะ
ครบ2 เข็มหมดแล้วทีแรกอ่ะไอ้พูดถึงเรื่องนี้นะทีแรกไม่กล้าฉีดกลัวแต่คราวเนี้ยมันเดินทางไปไหนลำบาก
อืม ใช่สมควรต้องฉีด
ขนาดเคยไปวันนั้นไปงานเพชรบูรณ์เราไปเช่าโรงแรมแล้วก็เตรียมจ่ายตังค์เขาก็เรียกเรามาขอหลักฐานที่เราใช่เพราะเราไม่มีเขาขับเราเขาไม่ได้เชิงขับว่าเขาขอโทษเขารับไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืมใช่
เพราะว่าดูมาตรการของเขาอะไรนั่นแหละ
ก็ พอลงยาเสร็จใช่ไหมก็เพื่อนก็ให้แนะนำเป็นแนวทางไลฟ์
อืม อือฮึ
อะไรพระไลฟ์สดเราก็ลองดูก่อนว่าแรกๆเลยก็เริ่มจากหลวงพ่อทองหลวงพ่อทองเห็นไหม
อ่าครับครับ
วัดบ้านไร่เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อคูณ
อ่า
เพื่อนเราก็ทำหลวงพ่อทองตั้งแต่ไก่หนึ่งเนี่ยเราไลฟ์ไปละไก่หนึ่ง
พี่ขา
ลงยาหลังเยอะมาก
โค้ดนะคะพี่โค้ด number 1นะคะพี่ขามันเป็นเลขสวยและเป็นเลขมงคลความหมายดีมากพี่หมายเลข1แล้วคือมีแค่เหรียญเดียวในโลกเท่านั้นนะ
ใช่
แล้วคนเหมามันชื่ออะไรคนเหมาชื่ออะไร
ชื่อหนึ่ง
ชื่อหนึ่ง
พี่ขา
นี่ไงมงคล
อืม
ขอบพระคุณคุณหนึ่งอย่างเป็น
นะเนี่ย
ขอบคุณมาก
ทางการอีกครั้งนะคะพี่ขาขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณ
คุณหนึ่งมาเหมาแล้วมาลุ้นถึงที่
นะคะพี่ขาโอ้โหพี่ขามาเหมานะคะพี่ขาแล้วแตกเนื้อเงินลงยาสีฟ้านะพี่นะเลขโค้ด number 1นะพี่
ก็คือหลวงพ่อทองนี่เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อคูณแล้วท่านก็เหมือนกับเก่งเกี่ยวกับ
ฝังตะกรุด
ฝังตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านคือไปเจอท่านครั้งแรกบอกได้เลยนะหนึ่งที่แรกเราก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะพอไปเจอพาน้องไป
อื ม
หาท่านท่านให้หวยมาสี่งวดติดอ่ะ
เดี๋ยวนะ ถูกไหม
ถูก
โอ้โหอย่างนี้เลยเอ๋เราคุยกันเอ๋คุยมาเนี่ยเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพระ
จะคุยให้ฟัง
เดี๋ยวเรามีตัวแทนเก่งมากสองคน
อืม ได้
เป็นเพื่อนกันมาเด็กๆเอาเสื้อมาด้วยเร็ว มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอ้ย
เนยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโถ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้าสวัสดีผู้ชมยัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เขาคุยเรื่องพระกันอยู่บิลลี่จิ๋วเขาคุยมาพี่ไม่รู้เรื่อง
คุณลูกค้าเหรอ
ช่วยวานหน่อยวานสื่อสารหน่อย
อ๋อนี่เคยเป็นบวชมาแล้วเนี่ยบวชมาแล้ว
กี่พรรษาคะ
บวชยัง
ได้3 วันให้รอดครับ
บวชยัง
อ้าว
มีพระอะไรอ่ะดู
เขาคุยเรื่องพระกันอยู่
คุณลูกค้ากันอยู่
เฮ้ยไปขโมยมาจากไหนเนี่ยแป๊บเดียวเอง
อยู่ในมือแล้วอ่ะ
โอ๊ย
ไม่เร็ว
บ้าอันนี้
อันนี้พระอะไร
หลวงพ่อพัดก็รู้อยู่
โอ๊
พระ
ย อันนี้ไก่สองค่ะโปรโมทให้ด้วย
อ่า
ปลุกเสก 31
อันนี้ไก่สอง
ปลูกเสก
นี้
ไม่ได้ไออยู่ที่ห้องก็มีแต่รู้อย่างเงี้ยก็ใส่มาแล้ว
อ๋อเหรอ
อยู่ตรงไหน
นะ
ของมีราคานะ
ไม่ใช่ไม่บอกหรอก
อ้าวรู้จักเจ๊ไหม
ฮะเอาเจ๊สวัสดีครับ
รู้จักเจ๊ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนุ้น
อ๋อ
อันนี้ช่าง
อ๋อ
เดี๋ยว
ครับ
ระหว่างพี่กับเพื่อนพี่เนี่ยใครหน้าแก่กัน
ไม่ต้องพูดหรอก ใช้
เดี๋ยว
ภาพมันฟ้องอ่ะ
มันบอก
โจ
ไอเอ๋แก่กว่าใช่ไหม
อันนี้เขาสวยอยู่แล้ว
มึงนี่แหละแก
เขาขายเขานั่นเขาไม่ได้ไปยืนทำงานก่อสร้าง
อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่มันจะเตลิดไปกว่านี้เดี๋ยวเนาะ
มาแจกให้เขาก่อน
เรามี เสื้อมาแจก
ได้เดี๋ยวใส่เลย
ของเอ๋เนาะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเบียร์จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่เลยใช่ไหมใส่เลยใช่ไหม
น้ องแอนจ้า
ใส่ทับเลยใส่ทับเลย
ใส่ครับ
ใส่ได้ไหมพี่ใส่ให้
เออกลัวมันจะกลัวอย่างเดียวเรากลัวติดนม ทำไมโอ้จริง
เฮ้ยต้องมีคนข้างก่อน
ให้ใส่กันเลยใช่ไหม
ใช่เลย
ใส่เลย
เบียร์เขาบอกไม่น่าเลยไม่น่าใส่เลยหมดเลย
เป็นไงล่ะ พอใส่แล้วสวยเลยเป็นไงล่ะ
เอ อ
เป็นไงล่ะ
เออ
คุยต่อเรื่องพระ
อันนี้
เอ๊ะนี่เขาพูดถึงหลวงพ่อทองอะไรเนี่ย
หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทอง
พวกจิ๋วน่าจะรู้จักกันเนาะ
อ๋อตะกรุดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงล่ะ
แต่ไม่ได้
รู้จริง
ผมก็มีอยู่ผมมีของหลวงพ่อคูณอยู่ตะกรุด
มีอีกแล
อ่าใช่ใช่ค่ะเป็น
้ว
ผมก็มี
ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณ
ใช่ผมก็
เขาตอนนี้ผ่านไปแล้วคือไก่หนึ่งเดี๋ยวจะไก่สองกำลังจะมาไลฟ์หมดไปแล้วนะเราเอามา100 องค์ ไลฟ์ครั้งแรกหมดเลย
เดี๋ยวถามหน่อย ไก่หนึ่งไก่สองคืออะไร
คือเป็นสัญลักษณ์รู้ไหมไก่แจ้สัญลักษณ์ของอะไร
แล้ว ไก่จ๋า
ให้น้องเบียร์บอก
ไก่แจ้
ไก่แจ้ค่ะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับของความขยัน
อ
ตื่นเชืา
ม้
อืม
ทำงานทั้งวัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นสัญลักษณ์ของไก่
ไม่เชื่อหรอก
อืม
ไม่เห็นมันไล่นกอยู่
แล้วคือตอนที่ทำพิธีปลุกเสกอ่ะคือพิธีปลุกเสกนะคือจะต้องได้ยินเสียงไก่แจ้ขัน
อ่ะ อ่า อื
ใช่คือแบบพิธีแบบว่าขลังมาก
ม ได้ยินไก่แจ้แต่ตัวตนไก่แจ้ไม่มีได้ยินแค่เสียง
เปิดเทป
ไม่มี
เปิดเทป
หลอก
เอาหลอกเหรอ
ก็คือก็เลยใช้ชื่อว่าไก่แล้วเดี๋ยวจะมี
ใช่ก็เหมือนมันเป็นซีรีส์อะค่ะ
อ๋อ
ซีรีส์ไก่หนึ่งไก่สองอะไรเงี้ย
แบบซีรีส์ไก่หนึ่งไก่สองไก่สามไก่สี่ไก่ห้าไก่หกไก่เจ็ดไก่แปดก็ว่าไป
อืม อืม
ก็
เหมือนแบบเสือหนึ่งเสือสองเสือสามอะไรเงี้ยที่เราเคยเห็นกัน
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
แต่เนี่ย
อ่ะ
อันเหรียญนี้ปลุกเสกวันที่เท่าไหร่นะ
ยังไม่ 31 ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญด้วยนะที่วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์
31 ที่จะถึงนี้ค่ะ ใช่
เดี๋ยวไปด้วยกัน
เจอหนูได้นะคะวันที่
ไปกันบ่อยปะ
31
31
31ต้องไปนะงานพิธีใหญ่มาก
เฮ้ย วันที่24 ก็ วันที่24เขาไปงานเรา
แต่อันนี้เก็บอันนี้อย่าลืมเก็บนะไม่ได้นะอันเนี้ย
31เราต้องไปงานเขา เดี๋ยว
ไม่ได้ผมปลุกเสกเองก็ได้
ไม่
ไม่ต้องถึงมือหลวงพ่อหรอก เดี๋ยวลูกศิษย์ปลุกเสก
เอ๋ฝากช่องทางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเพจ
ได้
Facebook อะไรเอ๋ฝากเลย
ได้
อ่ะครับ
ก็ฝากเพจพันล้านอมูเลตด้วยค่ะก็จะเป็นเพจน้องใหม่เนาะ
อ่ะ
ไลฟ์สดพระใหม่พระแท้ 100% ค่ะ
ครับ
พระที่มาไลฟ์ทุกองค์ปลูกเสกโดยเกจิอาจารย์ดังๆเนาะ
ใช่ก็เดี๋ยว
คือไม่อะไรก็คือฝากกดไลค์กดแชร์อะไรได้หรือว่ามีงานลงยาก็ของเรารับลงยาด้วยค่ะ
เบอร์โทรมีไหม
เมื่อเบอร์โทรตามนี้เลยค่ะตึ๊ดๆลองมาคุย
เนาะใครที่เป็น เซียนพระคอพระ ก็ติดตามเพจเพื่อนผมได้นะครับ
ลองมาปรึกษาได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเอ๋เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เรารู้จักร้านแล้วเรารู้จักออฟฟิศแล้วแล้วก็จะมาอยู่เรื่อยๆขออนุญาตมาได้ไหม
ได้ค่ะได้เดี๋ยวก็จะมีแต่เราอยากให้ติดตามวันที่31ก่อนนะตามไปทำพิธีกับเรา
อย่า ได้
เขาจะมีทำพิธีใหญ่เนาะปลุกเสกไปทำรายการที่นั่นได้เลยก็จะเห็นแบบโอ้งานแบบไปแล้วก็จะขนลุก
ได้ครับได้ครับ
พิธีใหญ่ครับ
พิธีใหญ่มาก
เหรียญสวยพิธีดี
สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับผมแล้วแต่หนึ่ง Channel บิลลี่สามขาแล้วแต่จิ๋วปะ
อยู่
จิ๋วบักขามข้อเดียว
โอ้ <laughs> ลืมชื่อ
<laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ